สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magician Horo นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาฟังดวงรายวันกันนะ เป็นดวงรายวันประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2567 นะเป็นการทายโดยรวมโดยกว้างนะไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นดวงใครหรือบุคคลใด เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังก็ให้ฟังไว้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงกันแล้วกันนะคะ อาจจะได้ยินเสียง ไอคอแคกนิดนึงนะ เพราะว่าลูกแม่หมอปูไม่สบายนะคะ ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์กันเลยนะคะ ในช่วงวันนี้ไพ่จะแจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรบ้างนะ คนวันอาทิตย์ในวันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะคะอัศวินเหรียญนะคะ Four of Pentacles แล้วก็ Strength นะคะ สถานการณ์วันนี้นะ คนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองแหละนะ เกี่ยวข้องกับการเงินนะคิดหา การหาเงินก้อนหนึ่งมาลงทุนนะคะ หรืออาจจะต้องเป็นการกู้ยืมทำสินเชื่อนะคะรีไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะหรืออาจจะเอาเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนไปต่อยอดนะไปทำธุรกิจนะขึ้นไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยหรือว่าวันนี้คนวันอาทิตย์คุณอาจจะได้ไปเจอคนที่มีฐานะทางด้านการเงินที่ดีเป็นนักธุรกิจนะคะ อาจจะได้ยินเสียงลูกแม่หมอปูไอเนาะเพราะว่าเขาไม่สบายนะคะ ก็นั่นแหละอาจจะได้ ไปรู้จักกับคนที่มีฐานะทางด้านการเงินที่ดี หรือว่าเขาสนใจที่อยากจะลงทุนธุรกิจร่วมกับเราอะนะคะ แต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์การเงินของคนวันอาทิตย์ในช่วงวันนี้นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใช้จ่ายอย่างประหยัดสุดๆนะคะ คิดอะไรจะซื้ออะไรจะจ่ายอะไรเนี่ยก็คือคิดรอบคอบมากๆ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรที่จะเอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรหรือต่อยอดอะไร เพราะว่ากอดเงินไว้ก่อนนะคะ จริงๆคุณก็มีเงินเยอะมากมายแต่เพียงพอแหละ แต่คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราควักเงินจ่ายออกไปอ่ะเงินมันก็ลดลง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจกับรายได้หรือเงินที่คุณมีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะได้เพิ่มเนาะแล้วก็พยายามที่จะหาขยันนะคะ ขยันทำงานนะคนวันนี้วันอาทิตย์คุณจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแบกรับภาระเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะต้องดูแลคนในบ้านในครอบครัวจะมีคนเจ็บคนป่วยคนแก่นะคะคือไพ่ Strength เป็นไพ่ของการ ที่จะต้องแบกรับภาระนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คนวันอาทิตย์ก็อาจจะต้องมีความรับผิดชอบที่สูง แม้การทำงานก็เช่นเดียวกันนะจะเป็นการทำงานที่ความรับผิดชอบเยอะ บางคนเป็นแม่งานจะต้องไปบริหารจัดการจะต้องไปดูแลลูกน้องนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะสยบสิงโตอยู่นะคะ ก็นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถที่จะบริหารจัดการได้ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะคะแต่ก็อาจจะมีแต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องรับแรงกดดันนะคะ ขึ้นไพ่ Strength เนี่ยนะรับแรงกดดันจากสิ่งรอบข้างนะคะ ในเรื่องของครอบครัวก็เช่นเดียวกันแหละนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยอะไรกับคนรักมากนักก็มันมีในเรื่องของความเครียดความกดดันเข้ามาเยอะนะคะ ก็อันนี้คือไพ่ที่แจ้งเตือนสำหรับคนวันอาทิตย์ในวันนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพก็จะมีอาการ ลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะขับถ่ายไม่ค่อยสะดวกนะบางท้องผูกนะคะหรือว่าอาจจะมีอาการออฟฟิศซินโดรมปวดไหล่ปวดบ่านะปวดหลังนะเครียดสะสมใน จากการทำงานนะคะค่ะนี่คือเรื่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ค่ะ คนวันจันทร์ในวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะว่าสถานการณ์ในวันนี้ไพ่จะบอกอะไรบ้างสำหรับคนวันจันทร์นะคนวันจันทร์ได้ไพ่8ดาบนะได้ไพ่ Justice แล้วก็ได้ไพ่1ถ้วยนะ8ดาบกับ Justice เนี่ยทายได้เลยว่าวันนี้คนวันจันทร์มีเรื่องของความอึดอัดใจไม่สบายใจนะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าปฏิเสธไม่ได้นะคะกลืนไม่ได้คายไม่ออกหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มืด8ด้านบางครั้งเนี่ยมีดวงชะตาที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเอกสารคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลการฟ้องร้องการดำเนินคดีนะคะเราอาจจะเป็นโจทก์หรือเขาอาจจะ หรือเราอาจจะเป็นจำเลยก็ได้นะคะการทำงานในวันนี้คนวันจันทร์คุณจะต้องควรที่จะต้องมีความระมัดระวังรอบคอบมากที่สุดนะใครที่รู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายนะชีวิตมัวแต่มีแต่เรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตไม่รู้นะคะพยายามที่จะจัดสรรจัดตารางเวลาชีวิตตัวเองให้ดีนะคะจัดระเบียบตัวเองให้ดีนะวันนี้คนวันจันทร์นะคะถ้ารู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายมากนะคะแล้วก็พวกไพ่8ดาบจะมีปัญหาเรื่องการทำงานผิดพลาดกับเอกสารนะการเซ็นสัญญาการลงนามนะคะการที่ต้องไปพูดคุยติดต่อกับใครเนี่ยมันจะดูยากไปหมดเลยนะคะมันจะดูมีปัญหาหรือติดขัดนะเพราะฉะนั้นจะต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะโดยเฉพาะใครที่จะต้องไปเกี่ยวข้องไปติดต่อหน่วยงานราชการวีซ่าพาสปอร์ตเอกสารสำคัญเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอุปสรรคเยอะนะคะหรือถ้าใครที่เป็นผู้บริหารระดับสูงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณจะเจอลูกน้องที่ไม่ค่อยทำงานนะคะเจอลูกน้องที่ทำให้คุณจะต้องเหนื่อยลำบากนะจะต้องไปบริหารเอง จัดการเองนะคะคำพูดของคุณในวันนี้จะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะแล้วก็มักจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานที่อยู่เหนือเขาเรียกว่าเหนือคำบังคับบัญชาจะต้องเป็นคนผู้บัญชาการจะต้องเป็นคนสั่งการนะคะด้วยความที่จะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะมันก็เลยอาจจะอยู่ในภายใต้แรงกดดันนะสำหรับคนวันจันทร์ในวันนี้นะคะ ก็นั่นแหละระมัดระวังให้ดีสงบปากสงบคำให้มากที่สุดนะคะเรารู้ว่าเรารู้เยอะเรามีความรู้เยอะเรา รู้ทุกศาสตร์ทุกแขนงนะเมื่อไหร่ที่เราไปอยู่กับกลุ่มคนมากๆเราต้องทำตัวแบบเจียมเจียมนะคะเราจะต้องทำตัวแบบอยู่ให้เป็นนะคะไม่ต้องไปแสดงความเก่งกาจสามารถอะไรนะคะเพราะว่านั่นแหละมันอาจจะเป็นการพาความซวยมาเยือนเราก็ได้นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะในเรื่องของการเงินค่ะในวันนี้แม่ปูมองว่าการเงินค่อนข้างที่จะสะดุดนะบางคนเนี่ยมีดวงเกณฑ์การที่จะต้องไปติดต่อ เรื่องคดีความนะคะเงินสินเชื่อชดเชยนะคะเงินประกันนะคะหรืออาจจะถูกโกงนะคะรายได้ไม่ค่อยเข้านะคะในวันนี้คนวันจันทร์ติดขัดนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้จ่ายอย่างมีสติก็แล้วกันนะคะแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคนวันจันทร์มีไพ่1ถ้วยนะ1ถ้วยก็คือได้คนรักที่ดีนะที่พักที่อยู่อาศัยดูมั่นคงดีนะคะแล้วก็อาจจะยังเป็นคนโสดอยู่คนโสดก็กำลังรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะเจอใครนะคะเหมือนปิดกั้นตัวเองอยู่นะตอนนี้นะคะพยายาม หรือว่ามีคุณวันจันทร์คุณมีเรื่องของความหวาดกลัวอะไรบางอย่างนะคะอึดอัดใจหวาดกลัวนะคะจากมีปัญหากับคนในครอบครัวก็ได้นะคะคนที่เรารักนะคะหรือคนในครอบครัวนะเราพยายามจะทำให้มันให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางหมดอะนะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะสุขภาพจะมีปัญหาเรื่องผื่นคันนะกรวยไตอักเสบนะคะความเครียดเนาะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของสายตาบางคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะ โดนของมีคมบาดนะคะอุบัติเหตุนะเขาไม่ไปชนเราเราก็จะไปชนเขาหรือว่าเราอาจจะทำให้เขาชนกันก็ได้นะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันอังคารค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะว่าดวงคนวันอังคารในวันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะคะสามเหรียญราชาไม้ราชินีไม้แล้วก็ควีนคัพนะคะคนวันอังคารในวันนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะคุณเป็นแม่งานเป็นผู้บริหารเป็นการจัด ตารางเวลางานได้ดีมากนะคะจัดสรรเวลาได้ดีมากนะคะราชินีไม้เป็นไพ่ของการทำงานที่จะต้องใช้ความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารในวันนี้คุณถือว่ามีความโดดเด่นนะเป็นผู้หญิงที่มีความทันสมัยนะคะบริหารงานได้ดีนะคะแล้วก็มักจะมีดวงชะตาที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทำงานอยู่กับผู้หญิงนะคะจะเป็นผู้หญิงที่อาวุโสกว่านะคะอยู่ในสถานภาพที่สูงวัยกว่านะคะแล้วก็เขาคนเหล่านั้นก็จะคอยสนับสนุนเรานะคะหรือมีการติดต่อลักษณะผู้หญิงที่มีความพูดจาฉะฉานนะคะเป็นผู้บริหารเป็นสาวมั่นเนี่ยดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะก็ถือว่าวันนี้คนวันอังคารมีโชคชะตาในเรื่องของการงานที่ดีหยิบจับอะไรก็จะคล่องมือนะทำอะไรก็จะว่องไวตัดสินใจไวกระฉับกระเฉงนะคะก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนแล้วก็อารมณ์นะอารมณ์บางครั้งก็จะมาด้วยนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะแต่แน่นอนละนะคะคุณเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งในสายอาชีพที่คุณทำอยู่แล้วมันไปได้ดีนะคะในช่วงวันนี้อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่เกิดขึ้นนะกับตัวคุณนะคะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่แล้วก็บริหารงานได้ดีนะคะแล้วก็จะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะจะเป็นแม่พี่ป้านาอาหรือใครก็ตามนะบางคนก็กำลังอยู่ในช่วงของภาวะของการตั้งครรภ์หรือมีบุตรนะคะหรือนะคะอาจจะมีผู้หญิงนะอย่างที่บอกอาจจะเป็นแม่ติดต่อมาเป็นพี่ติดต่อมานะคะช่วยเหลือเรานะ support เรานะคะ ในเรื่องของรายได้ค่ะวันนี้คนวันอังคารถือว่าดีนะรายได้มี Three of Pentacles นะคะคนที่ได้ไพ่ Three of Pentacles เนี่ยส่วนใหญ่จะมีรายได้มาจากความสามารถนะคะรายได้มาจากความสามารถเงินจะเข้ามาเรื่อยๆจะมีออเดอร์จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะงานที่เราเคยวางขายไว้แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ขายเนี่ยนะคะยังขายไม่ได้เนี่ยในวันนี้คนวันอังคารคุณอาจจะขายงานชิ้นนั้นได้นะคะส่วนใหญ่รายได้มาจากฝีมือนะมาจากความสามารถนะคะแล้วก็อาจจะมีรับจ็อบเสริมมีรายได้พิเศษเข้ามานะใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วหรือเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วอาจจะมีคนเหล่านั้นนะมาจ้างเราให้ทำงานนะอาจจะกินเปอร์เซ็นต์กินค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าบางคนทำ affiliate เนี่ยบางคนเป็นนายหน้านะนายหน้า TikTok นายหน้า Shopee Lazada อะไรเงี้ยนะคะคนวันอังคารคุณจะได้รายได้จากตรงนั้นนะคะขึ้นไพ่3เหรียญเนี่ยถือว่าดีนะรายได้ดีวันนี้เงินไม่ขาดกระเป๋านะใช้ง่ายจ่ายคล่องนะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะคนวันอังคารนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่มีความสุขดีนะเพราะไพ่ราชินีถ้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมนุษย์แม่แหละนะดูแลคนในบ้านในครอบครัวแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะอาหารการกินครบถ้วนเลยนะคะเป็นคนที่ดูแลสามีดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีนะหรือว่าในวันนี้สามีนะคะก็อาจจะดูแลปฏิบัติเรานะทำงานอยู่กับที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะแล้วก็พวกราชินีไม้กับราชินีถ้วยนี่คือต่างกันนะพวกราชินีไม้นี่คือ ทำอาหารไม่ค่อยเป็นนะแต่ทำงานนอกบ้านเก่งนะแต่พวกราชินีถ้วยนี่ก็คือ เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยู่กับบ้านนะคะทำงานสานต่อธุรกิจครอบครัวนะไม่ได้ค่อยออกไป ข้างนอกไม่ค่อยออกสังคมเท่าไหร่นะคะอาจจะมีบ้างนะคะเนาะไม่ใช่สิราชินีถ้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชอบแบบออกงานสังคมตามสามีไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พวกราชินีไม้ก็คือจะลุยๆหน่อยนะคะก็ลองดูพิจารณาดูเอาว่าตัวเองเป็นคนลักษณะไหนนะคะค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคนวันพุธในวันนี้นะคะอัศวินถ้วยนะเด็กถือถ้วยแล้วก็ Page of Cup นะคะคนวันพุธนะไพ่บอกว่านะคะมีแต่ไพ่ถ้วยขึ้นทั้งนั้นเลยในวันนี้นะคะการทำงานนะก็เต็มไปด้วยความเรียบง่ายนะคะบางครั้งอาจจะหมายถึงเชื่องช้านะคะเพราะมีแต่ไพ่ถ้วยไพ่ธาตุน้ำนะคะมันจะมีความแบบ กลับไปกลับมานะคะมีความไม่แน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะอยู่ในสถานภาพที่ไม่อยากที่จะไปแข่งขันกับใครนะคะไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับชีวิตใครนะคะทำงานอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะวันนี้คนวันพุธอาจจะมีดวงเกณฑ์การที่จะได้พบเพื่อนนะกัลยาณมิตรที่ดีเดินทางมาหาเรามีโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆนะคะใครหลายๆคนก็สนใจในเรื่องของการศาสตร์และศิลป์ต่างๆนะคะวาดรูปออกแบบแฟชั่นนะคะหรือเป็นในเรื่องของภาษาเรียนภาษานะเรียนการใช้ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียออกแบบเสื้อผ้าตัดเย็บอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะหรือเกี่ยวข้องกับอาหารการกินก็ได้นะคะคนวันพุธในช่วงวันนี้นะคะจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเด็กๆคนอายุน้อยนะจะได้ลูกน้องที่ดีนะคะหรือจะได้ไปเจอเด็กนะคะได้ไปเจอเด็กได้ไปเจอคนที่เขาเรียกว่าขึ้นความถี่ตรงกันมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็จะคุยกันได้ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรานะคะพาเรานำพาชีวิตเราไปสู่อีกจุดหนึ่งนะสู่การเปลี่ยนแปลงในสภาวะที่ดีนะคะสำหรับคนวันพุธเนาะบางคนก็ชอบนะในเรื่องของศาสตร์และศิลป์นะดูดวงนะคะหรือพวกสายมูทั้งหลายเนี่ยคนวันพุธเนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะนะคะแน่นอนล่ะคนวันพุธมีแต่ไพ่ถ้วยเพราะฉะนั้นช่วงวันนี้ก็คุณก็อาจจะได้ไปเจอคนรักนะคะคนรักเดินทางมาหาข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเรานะคะหรือว่าใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันง้องอนกันนะบางคนก็มีความรักแบบรักต่างวัยนะคะส่วนรายได้เนี่ยวันนี้คนวันพุธก็ทรงตัวนะคะไม่ได้มีเข้ามาเยอะแต่ก็ไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ มีกินมีใช้นะคะมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมเกี่ยวข้องกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไหว้พระงานกฐินงานบวชนะคะเนาะได้ไปเจอเพื่อนนะมันเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนานะคะบางคนก็ไปวัดไปท่องเที่ยวนะคะหรือไปอาบน้ำมนต์นะคะไปทำอะไรที่ทำให้เราสบายใจเกี่ยวข้องกับ พิธีต่างๆนะคะคนวันพุธเนาะถือว่าดีนะคะอะไรที่เราทำแล้วเราสบายใจแล้วก็ทำนะคะอะไรที่คุณคิดว่าทำแล้วมันมีอุปสรรคปัญหาในช่วงเวลาเนี้ยนะคะก็เขาเรียกว่าอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะเพราะว่าพวกไพ่ถ้วยมันก็จะค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะคะในช่วงวันนี้เนาะนะคะค่ะนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันพุธในวันนี้ค่ะ คนวันพฤหัสในวันนี้นะไพ่จะแจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ Four of Swords นะคะ อัศวินไม่ใช่อัศวินดาบสิเขาเรียกว่าอะไรนะ Justice นะคะแล้วก็อัศวินถ้วยนะคะคนวันพฤหัสในช่วงวันนี้สถานการณ์ช่วงวันนี้รู้สึกว่าจะ เงียบๆนะคะจะไม่ค่อยมีอะไรที่ ก้าวหน้ามากนักนะมันเป็นช่วงเวลาที่ การเงินสะดุดนะคะงานไม่ค่อยเข้านะคะอาจจะเป็นช่วงที่ต้องรอจังหวะนิดนึงอะนะคะวันนี้คนวันพฤหัสอาจจะเป็นช่วงเวลาที่หยุดพักผ่อนนอนนะคะหรือ เป็นช่วงเวลาที่กำลังตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือกำลังจัดตารางเวลาชีวิตของตัวเองให้มันลงล็อกลงที่หรือเตรียมตัวนะที่จะดำเนินงานดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะขึ้นไพ่Justice เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะบางครั้งในวันนี้คุณวันพฤหัสอาจจะมีดวงเกี่ยวข้องกับเอกสารคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลการฟ้องร้องนะคะหรือเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลทั้งหลายนะโทรศัพท์นะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโครงข่ายคอมพิวเตอร์นะคะที่เราจะต้องเข้าไปทำงานบางคนอยู่กับงานคอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยนะคะอาจจะมีอาการปวดเมื่อยนะเมื่อยล้าตามเนื้อตามตัวบ่าไหล่สะบักนะคะอาจจะมีผดผื่นขึ้นนะคะขึ้นไพ่ Justice เนาะในช่วงวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องงานอย่างที่บอกแหละนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วงจังหวะ ที่เรากำลังรออะไรอยู่เนี่ยนะคะก็รอไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรเพราะว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่ อยู่ในช่วงเวลาของการพิจารณานะคะ การรอจังหวะที่ดีนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรนานๆในสถานที่ที่นั้นแล้วเรารู้สึกเบื่อนะการทำงานก็เริ่มรู้สึกเบื่อนะเราลองพักแล้วก็ลองพาตัวเองไปอยู่อีกจุดหนึ่งก็ได้นะคะไปหาอะไรทำที่เป็นการสร้าง passion ให้กับตัวเองใหม่ๆก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟในสิ่งที่เราทำอยู่นะตอนนี้นะคะพยายามพาตัวเองไปหาสิ่งใหม่ๆพัฒนาตัวเองใหม่ๆนะคะเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่หมดไฟนะหรือจะพาตัวเองไปคลิกกับธรรมชาติก็ได้นะไปพักผ่อนนะพักร้อนนะคะ เนวดก็ได้นะกายภาพบำบัดก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่สี่ดาบมันเป็นไพ่ของอาการ เมื่อยหลังเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะปวดเมื่อยนั่นแหละนะคะเนาะในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีดวงเกณฑ์การไปงานอาวะมงคลหรือคนเจ็บคนป่วยนะหรือตัวคุณเองอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นะคะภูมิแพ้ผื่นคันนะปวดเมื่อยตามเนื้อตัวปวดกระดูกหรือจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะหรือมีผื่นคันผื่นแพ้ต่างๆขึ้นนะคะบางคนมีปัญหาเรื่องกรวยไตอักเสบนะปัสสาวะกั้นอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูงเดินทางมาหาเรานะคะได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะใครโสดแม่หมอปูมองว่า ก็ยังไม่ได้มีใครเข้ามานะตอนนี้นะแต่ว่าก็อาจจะมีแอบคุยกันไปบ้างนะคะเป็นเพื่อนกันนะยังไม่ได้สานสัมพันธ์ไปมากกว่านี้นะคะยังไม่ได้ขยับสถานะส่วนคนมีคู่นะคะก็ใช้ชีวิตแบบปกตินะคะเนาะอาจจะมี ถ้าอยู่ห่างไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันนะคะค่ะนี่คือเรื่องของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ คนวันศุกร์ในวันนี้ไพ่จะแจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะ คนศุกร์8ดาบ The Sun นะคะแล้วก็3ไม้เท้าคนวันศุกร์ช่วงนี้รู้สึกว่างานเยอะนะคะมีภารกิจอะไรที่จะต้องทำหลากหลายนะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีคนทุกข์เนี่ยมาขอคำปรึกษาเราเยอะมากนะคะบางคนเป็นหมอดูเป็นที่ปรึกษานะเรื่องตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องราวทุกข์ใจอะไรมากนักนะแต่ว่าไปรับฟังปัญหาของคนอื่นนะคะไปรับฟังไปแก้ไข นะไปเรียนรู้นะคะไปเรื่องเรียนรู้เปิดหูเปิดตาในสิ่งที่เราไม่ได้รู้มาก่อนนะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีนะต่อให้มีไพ่8ดาบแต่ว่าคุณมีไพ่ The Sun นะคะ The Sun มันหมายถึงว่าการที่เราได้ไปรับพลังงานดีๆเข้ามานะคะขจัดพลังงานที่ไม่ดีออกไปแล้วก็รับพลังงานดีๆเข้ามานะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คนวันศุกร์ดวงชะตาคุณกำลังที่จะ ก้าว จบสิ่งหนึ่งนะคะก้าวข้ามผ่านสถานภาพหนึ่งไปสู่อีกสภาพหนึ่งที่ดีนะคะได้รับข่าวดีมีดวงติดต่อจากทางไกลมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาหรือว่าอาจจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะมีแรงบันดาลใจที่อยากจะสรรสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นนะคะวางแผนการงานใหม่นะคะขึ้นไพ่8ขึ้นไพ่3ไม้เท้าคือเป็นเรื่องของการเดินทางวางแผนงานนะคะโปรเจกต์โครงการใหม่ๆบางคนก็อาจจะไปจับจองล็อกจับจองที่ดินที่ทำมาหากินนะตลาดนัดถนนคนเดินออกบูธนะคะเนี่ยวันนี้คนวันศุกร์อะนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ไปไหนเลยทำงานอยู่กับบ้านนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดแผนใหม่คอนเทนต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะที่เรากำลังจะทำนะเพื่อที่ทำการโปรโมตตัวเองโปรโมทสินค้านะคะถือว่าไพ่ดีมากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไพ่8ดาบอาจจะเป็นสถานภาพที่มีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะแบบเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ถูกมัดมือชกอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่บางครั้งเราก็ตึงเครียดนะคะมืดแปดด้านกลืนไม่ได้คายไม่ออกเหมือนกันส่วนใหญ่ก็อาจจะทุกข์ในเรื่องของ ครอบครัวนะคะหรือถ้าใครที่ทำงานเรื่องเอกสารคนวันศุกร์ในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดเอกสารเขียนผิดส่งผิดนะคะ เกิดอะไรที่มันทำให้มันมีความยุ่งยากอะนะคะหรือว่าเกิดความอึดอัดใจนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานนะแต่เชื่อได้เลยว่าคนวันศุกร์คุณเป็นคนที่ปรับพลังงานได้ดีมากนะคะคุณสามารถเข้าใจทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ปรับตัวอยู่ พร้อมนะคะในทุกๆสถานภาพเลยนะคนวันศุกร์ถือว่าดีนะคะก็ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนวันศุกร์ก็หมอปูมองว่าคุณก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะถือว่ายังพอมีรายได้เข้ามาหมุนเวียนนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะคนโสดนะคะคนโสดอาจ จะรู้สึกว่าอยากมีคนคุยนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วก็อยากจะอยู่กับตัวเองคนเดียวนะคะก็ยังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคนมีคู่นะคะมีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์นะบางครั้งมีความไม่มั่นใจมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เราไม่กล้าพูดออกไปมันจะกลายเป็นว่าอึดอัดนะคะแล้วก็วันหนึ่งมันอาจจะระเบิดขึ้นมาได้ก็ได้เพราะฉะนั้นมีอะไรให้เปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ ค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันเสาร์ในวันนี้นะคะไพ่จะแจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคนวันเสาร์ นะ Ten of Pentacles นะคะ King Cup แล้วก็ สี่ถ้วยนะคะคนวันเสาร์สถานการณ์ในวันนี้นะโอ้โหการเงินดีนะคะการเงินเนี่ยรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่นะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มักจะเกี่ยวข้องกับที่ดินมรดกอสังหาริมทรัพย์นะการซื้อขายนะหรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับทองคำนะคะการซื้อขายทองคำนะการซื้อขายสิ่งของอะไรที่มันมีมูลค่ามากๆอ่ะสำหรับคุณวันเสาร์ในวันนี้นะคะแล้วก็ดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะมอบหมายงานให้นะได้งานมาจากผู้ใหญ่นะ คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้คนที่ใจดีหรือ คนรักของเราก็ได้นะคิงคัพเนี่ยวันนี้คนวันเสาร์คุณจะเจอพ่อบ้านใจดีนะเปย์ให้เรานะช่วยเหลือเราหรือว่า พาเราไปทานข้าวพาไปเลี้ยงข้าวนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีพาไปทานข้าวเลี้ยงข้าวนะคะแล้วก็พวกไพ่คิงถ้วยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปดูหนังฟังเพลงนะคะดูซีรีส์นะคะคนรักพาไปทานข้าวพาไปดูหนังนะคะเนาะอยู่กับสภาวะอารมณ์ที่มีความสุขนะคะ เนาะแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องช่องท้องนะคะ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีท้องเสียท้องผูกหรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจอะไรในบางอย่างนะบางทีประสบการณ์แม่หมอปูจากไพ่สี่ถ้วยเลยนะที่เคยเจอเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดกับคนรักบ้างนะคะบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยเอา คนรักของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบนะคะกับคนนั้นคนนี้นะคะกลายเป็นว่ามันอาจจะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่พึงพอใจกับคนรักของเรานะอาจจะบ่นจุกจิกกันนะคะขึ้นไพ่สี่ถ้วยเนาะหรือบางคนสั่งของมาของไม่ตรงปกก็ได้นะแต่ว่าเคสนี้แม่หมอปูยังไม่เคยเจอกับตัวเองนะคะแต่ได้เคยเจอในเรื่องของสุขภาพนะคะท้องผูกท้องเสียนะทานอาหารเป็นพิษเนี่ยนะคะขึ้นไพ่สี่ถ้วยเนาะส่วนในเรื่องของความรักสี่ถ้วยก็จะหมายถึงว่าคนโสดก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกรักใครยังเลือกไม่ได้นะคะก็ระวังนะเลือกมากมักจะได้แล่นะคะถ้าการทำงานนะการทำงานหมายถึงว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานที่เดิมๆจำเจนะคะก็ลองพาตัวเองไปทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะเพื่อเปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆดูนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกมันจำเจมันเบื่อมากนะคะก็อย่างที่บอกพาตัวเองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเพื่อชาร์จพลังให้กับตัวเองเนาะนะคะ ค่ะนี้ก็จบสิ้นสำหรับคนวันเสาร์ในวันนี้นะคะ การทายดวงนะคะก็ จบแล้วนะคะในดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้หวังว่าการพูดพยากรณ์คำพยากรณ์ในวันนี้คงจะเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ให้ฟังไว้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงกันแล้วกันนะคะก็ถ้าแม่หมอปูหายไปวันไหนขาดไปวันไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยบางทีติดภารกิจไม่ว่างนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ